ทรัมป์บ้าคลั่ง จีนยิ่งชนะ เพราะเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง เข้าถึงความจริง ทำความจริงให้ปรากฏ จากแนวคิดพรรคคอมมิวนิสต์จีน ยิ่งโดนัลด์ ทรัมป์บ้าคลั่งมากเท่าไร ก็จะยิ่งสร้างเงื่อนไขให้จีนสามารถใช้แรงส่งกระทำการผลักดัน ให้การเปลี่ยนแปลงดำเนินไปในทิศทางที่กำลังเป็นไปเร็วขึ้น เป้าหมายคือสังคมอุดมการณ์ที่ชาวโลกมีอนาคตร่วมกัน ภายใต้การนำของจีน ที่ปัจจุบันมีสีจิ้นผิงเป็นแกนนำ ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างสูงว่ามีความสามารถระดับชั้นนำของโลก เพราะสามารถยกระดับมาตรฐานชีวิตของคนจีน 1,400 ล้านคนได้สำเร็จ และสร้างประเทศจีนให้เจริญก้าวหน้า อย่างรอบด้านเหนือกว่าประเทศอื่นใดในโลก บนฐานคิดเดียวกัน คือยืนอยู่บนความถูกต้องของประวัติศาสตร์ และถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง ทั้งนี้วิธีคิดพื้นฐานที่สุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่นำไปสู่การปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงก็คือ เข้าถึงความจริง และทำความจริงให้ปรากฏ หรือทุกอย่างเริ่มจากความเป็นจริง และหาสัจจะจากความเป็นจริง ซึ่งดำเนินมาโดยตลอดตั้งแต่ยุคเหมาเจ๋อตงจนถึงปัจจุบันนี้ คุณสมบัติเช่นนี้ของคณะผู้นำจีน เพียงพอที่จะนำพาชาวโลก เดินหน้าไปสู่อนาคตร่วมกันได้ สังคมโลกยุคใหม่ที่มีจีนเป็นต้นแบบ จะเต็มไปด้วยการแข่งขันกันสร้างสิ่งใหม่ๆ เกิดความเจริญก้าวหน้าทั้งทางวัตถุและจิตใจ ปรากฏให้เห็นได้ไม่เว้นแต่ละวัน นี่คือภาพใหม่ในยุคใหม่ ภายหลังจีนพังงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลก อันเป็นผลของสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนครั้งนี้ จับทางจีน สันติตั้งระพีภากร เข้าถึงความจริง ทำความจริงให้ปรากฏ ข้อเขียนนี้จะลองเฉลยดูว่าเหตุใดสังคมโลกยุคใหม่จึงต้องมีจีนนำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายหลังเกิดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ที่กลายเป็นตัวเร่งให้โลกหมุนเร็วจี ดันให้จีนพังงาดขึ้นสวนทางกับการตกวูบของสหรัฐอย่างรวดเร็ว และหากว่าสหรัฐตัดสินใจก่อสงครามร้อนด้วยอาวุธทันสมัยกับจีน โอกาสที่สังคมโลกจะพลิกผันในอัตราที่เร็วขึ้นก็สูงยิ่ง ระเบียบโลกใหม่ที่ถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางก็จะมาถึงเร็วกว่าที่คาดคิด นั่นคือการกระทำทุกอย่างที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จะด้วยเจตนาอะไร ผลที่สุดจะลงเอยให้กระบวนการขับเคลื่อนของประวัติศาสตร์ยุคใหม่ที่มีจีนนำปรากฏชัดเจนขึ้น ยิ่งโดนัลด์ ทรัมป์บ้าคลั่งมากเท่าไร ก็จะยิ่งสร้างเงื่อนไขให้จีนสามารถใช้แรงส่งกระทำการผลักดันให้การเปลี่ยนแปลงดำเนินไปในทิศทางที่กำลังเป็นไปเร็วขึ้นเป้าหมายคือสังคมอุดมการณ์ที่ชาวโลกมีอนาคตร่วมกันภายใต้การนำของจีน ยิ่งไปกว่านั้นในมุมมองของผู้เขียน คุณสมบัติของคณะผู้นำจีนตั้งแต่นี้ไป จะกลายเป็นต้นแบบของคณะผู้นำประเทศต่างๆที่จะทำหน้าที่บริหารประเทศประสานไปกับคณะผู้นำจีนทั้งในยุคการนำของสีจิ้นผิงและหลังจากนั้นร่วมกันขับเคลื่อนสังคมโลกไปสู่อนาคตร่วมกันบนฐานคิดเดียวกันคือยืนอยู่บนความถูกต้องของประวัติศาสตร์และถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางมุ่งพัฒนาพลังการผลิตสร้างความเจริญทางวัตถุปฏิวัติสังคมและสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการดำรงชีวิตปลูกฝังแนวคิดที่สอดคล้องกับทิศทางการขับเคลื่อนของประวัติศาสตร์ยุคใหม่ให้แก่เยาวชนของชาติเป็นต้นอีกในหนึ่งมุ่งสร้างภูมิปัญญายุคใหม่ที่ตั้งอยู่บนฐานการเข้าถึงความจริงและทำความจริงให้ปรากฏให้เป็นที่ยึดมั่นของชนในชาติตั้งแต่ระดับคณะผู้นำประเทศไปจนถึงประชาชนทั่วไปซึ่งกระบวนการทางความคิดลักษณะนี้ได้ปรากฏชัดแล้วในประเทศจีนอันเป็นผลจากการปฏิวัติสังคมอย่างพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินในกลางศตวรรษที่ 20 ที่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนทั้งนี้วิธีคิดพื้นฐานที่สุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่นำไปสู่การปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงก็คือเข้าถึงความจริงและทำความจริงให้ปรากฏหรือทุกอย่างเริ่มจากความเป็นจริงและหาสัจจะจากความเป็นจริงซึ่งดำเนินมาโดยตลอดตั้งแต่ยุคเหมาเจ๋อตงจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยเหตุนี้ข้อสรุปและหลักวินิจฉัยต่างๆของผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนทุกรุ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันล้วนแต่มีที่มาจากฐานวิธีคิดเดียวกันนี้ทั้งสิ้นซึ่งวิธีคิดนี้ได้รับการพิสูจน์จากการเคลื่อนไหวปฏิบัติทั้งในยุคปฏิวัติและยุคปฏิรูปพัฒนาสร้างชาติแล้วว่าถูกต้องเป็นวิทยาศาสตร์สามารถนำไปปรับใช้ได้ทั่วไป โดยในนี้คณะผู้นำจีนชุดปัจจุบันที่มีสีจิ้นผิงเป็นแกนนำจึงได้รับการยอมรับอย่างสูงว่ามีความสามารถระดับชั้นนำของโลกเพราะสามารถยกระดับมาตรฐานชีวิตของคนจีน 1,400 ล้านคนได้สำเร็จและสร้างประเทศจีนให้เจริญก้าวหน้าอย่างรอบด้านเหนือกว่าประเทศอื่นใดในโลกคุณสมบัติเช่นนี้ของคณะผู้นำจีนเพียงพอที่จะนำพาชาวโลกเดินหน้าไปสู่อนาคตร่วมกันได้อีกทั้งวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นกับชาวโลกครั้งนี้จะเป็นสิ่งพิสูจน์อีกครั้งในความสามารถของคณะผู้นำจีนที่ยึดมั่นในหลักวิธีเข้าถึงความจริงซึ่งก็คือเข้าถึงขั้นตอนการพัฒนาของประวัติศาสตร์ยุคใหม่และทำความจริงให้ปรากฏซึ่งก็คือทำให้ขั้นตอนประวัติศาสตร์ยุคใหม่นี้ปรากฏเป็นจริงอาจกล่าวได้ว่าณวันนี้สังคมโลกกำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งซึ่งเป็นก้าวแบ่งยุคแบ่งสมัยจากยุคที่ทุนนิยมนำโลกเข้าสู่ยุคสังคมนิยมนำโลกนับแต่นี้ไป ต้นแบบการนำที่ยืนอยู่บนความถูกต้องของประวัติศาสตร์และถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางก็จะกลายเป็นหลักชี้นำการบริหารประเทศของรัฐบาลประเทศต่างๆพร้อมประสานกับรัฐบาลจีนร่วมคิดร่วมทำพัฒนาความเจริญก้าวหน้าและสร้างความทันสมัยให้แก่ประเทศตนและชาวโลกโดยรวมบรรลุเป้าหมายของการสร้างประชาคมโลกที่มวลมนุษยชาติมีอนาคตร่วมกันเป็นลำดับด้วยแบบอย่างของคณะผู้นำจีนที่โลกยอมรับประชาชนประเทศต่างๆจะร่วมกันผลักดันให้เกิดคณะผู้นำยุคใหม่ขึ้นในประเทศตนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้จะดำเนินไปอย่างกว้างขวางและรวดเร็วตามการตื่นตัวของประชาชนที่มองเห็นชัดเจนว่าสังคมโลกยุคจีนนำไม่มีใครรอใครมีแต่จะต้องไล่กวดสังคมโลกยุคใหม่ที่มีจีนเป็นต้นแบบจะเต็มไปด้วยการแข่งขันกันสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดความเจริญก้าวหน้าทั้งทางวัตถุและจิตใจปรากฏให้เห็นได้ไม่เว้นแต่ละวันคณะผู้บริหารประเทศทั้งน้อยใหญ่จะแข่งกันเข้าถึงความจริงและพยายามทำความจริงให้ปรากฏแก่ประเทศตนและโลกโดยรวมนี่คือภาพใหม่ในยุคใหม่ภายหลังจีนพังงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกอันเป็นผลของสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนครั้งนี้ไขคำจีนเจินหลี่สัจธรรมความจริง